ส่องเทรนด์ผู้บริโภคปี 2564 สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing กับปอมชริดาพรหมโยธีนะคะ เข้าปี 2564 มาได้เดือนกว่าๆกันแล้วนะคะ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าชีวิตของผู้บริโภคในปัจจุบันเนี่ยได้รับอิทธิพลอย่างมากจากโควิด-19 ทำให้การใช้ชีวิตนั้นเปลี่ยนไปนะคะ จากเริ่มแรกเนี่ยเป็นวิถีชีวิตแบบ New Normal ไปสู่ Next Normal ชีวิตวิถีถัดไปหลังโควิด บรรดาธุรกิจนะคะต้องปรับตัวกันยกใหญ่ ใครที่ปรับตัวได้ทันต่อเหตุการณ์ก็จะรอดพ้นจากวิกฤตได้ ดำเนินธุรกิจต่อไปได้ รายงานล่าสุดนะคะโดยผู้บริหารสูงสุด ซึ่งเป็น Global Managing Partner นะคะของสถาบัน McKinsey Global Institute นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาด้านการบริหารชั้นนำของโลก มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่นิวยอร์กและสำนักงานอีก 74 แห่งใน 38 ประเทศ ได้หยิบยกตัวอย่างความสำเร็จในการปรับตัวของภาคธุรกิจทั่วโลกในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ อย่างเช่น อัตราการใช้ e-commerce ของร้านค้าปลีกของสหรัฐเนี่ยที่เคยคาดว่าต้องใช้เวลาอีก 5 ปีจึงจะแตะระดับ 24% แต่กลับพุ่งสูงถึง 33% ได้สำเร็จนะคะตั้งแต่กลางปีก่อนสำหรับประเทศยุโรปที่การใช้งานดิจิทัลนะคะหรือว่า Digital Adoption ในภาพรวมเนี่ยสูงอยู่แล้วถึง 81% ก่อนโควิด ทะยานขึ้นไปถึง 95% ค่ะ ขณะที่ห่วงโซ่การผลิตนะคะได้ก้าวเข้าไปสู่ยุคอุตสาหกรรม 4.0 อย่างเต็มที่ ทั้งการวิเคราะห์ใช้ข้อมูลประกอบการดำเนินธุรกิจ การปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์แล้วก็เครื่องจักร การใช้หุ่นยนต์ขั้นสูง รวมถึงการใช้เครื่องพิมพ์ 3 มิติ ซึ่งล้วนแต่ได้รับการกระตุ้นจากการดำเนินการภายใต้วิกฤตการแพร่ระบาดของโควิดทั้งสิ้นพัฒนาการเหล่านี้นะคะช่วยลดต้นทุนการผลิตในประเทศพัฒนาแล้ว แล้วก็ชดเชยได้มากกว่าครึ่งหนึ่งของส่วนต่างต้นทุนแรงงาน ระหว่างการเลือกผลิตในสหรัฐและจีน จึงช่วยสร้างความยืดหยุ่นให้กับบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่ สามารถบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทานการผลิตของตนที่ตั้งอยู่ในแต่ละประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ มาดูทางด้านผู้บริโภคกันบ้างค่ะ Mintel ค่ะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการตอบคำถามที่ว่าผู้บริโภคต้องการอะไรและทำไม ในฐานะบริษัทชั้นนำของโลกด้านข้อมูลตลาดนะคะ Mintel ก็ได้ทำการวิเคราะห์ผู้บริโภคตลาดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ แล้วก็ทิศทางของการแข่งขัน พร้อมนำเสนอมุมมองด้านเศรษฐกิจทั้งในระดับประเทศแล้วก็ระดับสากล ในรูปแบบที่โดดเด่นนับตั้งแต่ปี 1972 หรือ 2515 นะคะคำวิเคราะห์เชิงคาดการณ์แล้วก็คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญของ Mintel เนี่ยก็ได้ช่วยให้ลูกค้าเนี่ยนะคะทำการตัดสินใจทางธุรกิจได้อย่างแม่นยำแล้วก็ฉับไว จุดประสงค์ของ Mintel ก็คือช่วยให้ธุรกิจและก็ผู้คนเนี่ยเติบโตไปด้วยกันค่ะ ล่าสุดนะคะทาง Mintel ได้เผยแพร่แนวโน้มของกลุ่มผู้บริโภคทั่วโลกประจำปี 2564 พร้อมทั้งนำเสนอรายงานการวิเคราะห์แล้วก็รายละเอียดการตลาดเชิงลึก ชี้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภค การเปลี่ยนแปลงของตลาดตามแต่ละช่วง นวัตกรรมของแบรนด์ต่างๆ และก็โอกาสการพัฒนาบริษัท รวมไปถึงแบรนด์ต่างๆ ในช่วงระยะเวลา 12 เดือนข้างหน้านี้ค่ะ โดยเทรนด์ของผู้บริโภคปี 2564 จาก Mintel เนี่ยนะคะ ประกอบด้วย 7 เทรนด์ดังนี้เลยค่ะ เทรนด์แรกนะคะ นิยามใหม่ของสุขภาพดี ผู้บริโภคในปัจจุบันเนี่ยกำลังมองหาวิธีที่จะสร้างคุณภาพชีวิต แล้วก็สุขภาพที่ดีให้กับตัวเองมากขึ้น ภายใต้สถานการณ์ความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นทั่วโลก ด้วยเหตุนี้นะคะ ผู้คนก็พยายามใช้ชีวิตอย่างสมดุล และก็ต้องการความรู้สึกอบอุ่นใจ รวมถึงการใช้ชีวิตที่มีระเบียบแบบแผน จากการที่ความเป็นอยู่ที่ดีเป็นสิ่งแรก ๆ ที่ผู้บริโภคคำนึงถึงนะคะ แต่ว่าในโลกนี้เนี่ยก็ยังไม่เคยมีใครจัดทำคู่มือการใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบมาก่อน เพราะฉะนั้นค่ะก็จึงเป็นหน้าที่ของแบรนด์นะคะที่จะใช้โอกาสนี้เพื่อนำเสนอรูปแบบการใช้ชีวิตที่ดีแก่ผู้บริโภค สำหรับแบรนด์ใดที่ตั้งเป้าจะปรับภาพลักษณ์และก็โครงสร้างธุรกิจใหม่ Mintel มองว่าวิธีการที่จะดึงดูดผู้บริโภคนั้น ไม่ใช่การเน้นขายสินค้าและบริการเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่แบรนด์นะคะควรจะสร้างความตระหนักให้กับผู้บริโภค เพื่อให้พวกเขาเห็นถึงความสำคัญของคุณค่าภายในตนเอง และพลังที่ผลักดันให้มนุษย์กล้าลองสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ ประเด็นต่อมาค่ะเรื่องของการฟังเสียงจากผู้บริโภค Mintel วิเคราะห์ว่าผู้บริโภคทั่วโลกนะคะต่างออกมาให้การสนับสนุนแล้วก็ผลักดันในประเด็นด้านความเสมอภาค สิทธิและหน้าที่เพื่อที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงในสังคมไปในทางที่ดีขึ้น ความคิดส่วนรวมในสังคมหรือว่า collective mentality นะคะในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้น ได้กระตุ้นทัศนคติของผู้บริโภคให้เห็นถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงนี้นะคะยังได้เกิดขึ้นกับสังคมที่มีวัฒนธรรมความเป็นปัจเจกสูงอีกด้วย โดยกระแสดังกล่าวได้ส่งเสริมให้มนุษย์ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากขึ้น ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น การเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคนผิวสี แล้วก็การเรียกร้องเพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมของโลก นับได้ว่าเป็นการเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นต่อไปในอนาคต ทั้งกับมนุษยชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมบนโลก ฉะนั้นนะคะ Mintel จึงให้คำแนะนำว่า แบรนด์จึงควรก้าวขึ้นเป็นผู้นำในการพูดถึงประเด็นปัญหาเหล่านี้ ในทางตรงกันข้ามค่ะ การเพิกเฉยต่อปัญหาต่างๆ ในสังคม อาจจะเป็นอุปสรรคต่อความก้าวหน้าของแบรนด์ได้ เรื่องต่อมาค่ะลำดับความสำคัญที่เปลี่ยนไป สถานการณ์ก็คือผู้บริโภคเนี่ยเริ่มกลับมาให้ความสำคัญกับสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตอย่างแท้จริง โดยมองถึงความเป็นอิสระจากการเป็นเจ้าของทรัพย์สินต่างๆ อันเป็นการสร้างนิยามใหม่สำหรับทัศนคติของการเป็นเจ้าของทรัพย์สิน ผู้บริโภคทั่วโลกค่ะกำลังพบเจอกับสภาพเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนนะคะ ส่งผลให้เกิดความรู้สึกไม่มั่นคง แล้วก็ต้องปรับตัวอยู่เสมอ ด้วยเหตุนี้ค่ะผู้บริโภคในปัจจุบันจึงได้เริ่มตระหนักแล้วก็สำรวจการใช้จ่ายของตนนะคะ พร้อมควบคุมค่าใช้จ่ายอย่างอื่นที่ไม่จำเป็น ซึ่งสรุปได้ว่าผู้บริโภคเหล่านี้ไม่ได้มองหาความสะดวกสบายในการจับจ่ายใช้สอยเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่พวกเขายังคิดไปถึงเรื่องของความปลอดภัย การป้องกันปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดตามมา รวมถึงความทนทานของผลิตภัณฑ์และก็คุณภาพบริการต่างๆอีกด้วยค่ะ มินเทลกล่าวว่านี่จึงเป็นโอกาสของแบรนด์นะคะ ที่จะสร้างแล้วก็ปรับเปลี่ยนธุรกิจของตนให้เป็นไปตามเทรนด์ดังกล่าว เพื่อพิสูจน์ว่าแบรนด์สามารถมอบสิ่งที่คุ้มค่า แล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมแก่ผู้บริโภคได้ ประเด็นต่อมาค่ะ เดินหน้าไปด้วยกัน ผลจากการระบาดครั้งใหญ่ของโควิด -19 นะคะทำให้ผู้บริโภคแล้วก็ชุมชนต่างๆเนี่ยเริ่มหันมาร่วมมือแล้วก็ช่วยเหลือกันและกันค่ะ การระบาดของโควิด -19 นะคะทำให้ผู้คนเห็นความสำคัญของการอยู่ร่วมกันมากขึ้น ส่งผลให้ผู้บริโภคเริ่มโหยหาการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมโลกมากกว่าที่เคย อย่างไรก็ตามค่ะยังมีประชาชนในอีกหลายประเทศนะคะที่ต้องกักตัวอยู่ในที่พักอาศัย หรือว่าเว้นระยะห่างทางสังคม ซึ่งในจุดนี้ค่ะการให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถือเป็นการแสดงออกถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของเพื่อนมนุษย์อย่างแท้จริง ทัศนคติแล้วก็ความเข้าใจถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกัน เป็นสิ่งที่จะช่วยให้มนุษย์สามารถเอาชนะความโดดเดี่ยวได้ ซึ่งนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะสำหรับแบรนด์ต่างๆ ที่จะนำเสนอวิธีการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์สู่ผู้บริโภคค่ะ ประเด็นที่ 5 ค่ะ ชีวิตเสมือนจริง การเว้นระยะห่างในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ รวมถึงการแสวงหาสิ่งที่ช่วยให้ชีวิตหลีกหนีจากความเครียด และเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดด ล้วนเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้ชีวิตของผู้บริโภคยุคปัจจุบัน ต้องเกี่ยวข้องกับโลกดิจิทัลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 แล้วก็นวัตกรรมเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ได้เปลี่ยนแปลงประสบการณ์การใช้ชีวิตของผู้บริโภค นอกจากนี้ค่ะ การรับชมสื่อบันเทิงในรูปแบบดิจิทัล ยังสามารถสร้างพลังบวก แล้วก็เชื่อมโยงผู้บริโภคเข้าด้วยกัน ความนิยมของเกมแล้วก็ e-sport นะคะ นับเป็นโอกาสของธุรกิจแบรนด์จากตลาดต่างๆ ที่จะร่วมจับมือกันสร้างไอเทมพิเศษในเกม ผ่านการสร้างสรรค์ออกแบบเกม หรือว่าขายสินค้าควบคู่ไปกับเกมอีกที ประเด็นที่ 6 พื้นที่ที่เต็มไปด้วยความยั่งยืน การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะ ได้เปลี่ยนลักษณะการใช้ชีวิตของผู้บริโภค โดยเริ่มหันมาเน้นการอยู่แบบยั่งยืนมากขึ้น การเข้าถึงข้อมูลต่างๆนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยง่ายกว่าสมัยก่อนหลายเท่า ทำให้ผู้บริโภคนะคะ ต้องการที่จะเห็นความโปร่งใสจากแบรนด์ที่พวกเขาใช้บริการ รวมไปถึงวิธีการที่แบรนด์ต่างๆเนี่ยวางแผนรับมือกับความท้าทายด้านความยั่งยืน ในปัจจุบันค่ะผู้บริโภคตระหนักถึงปัญหาที่โลกของเราในกำลังเผชิญอยู่ นี่จึงเป็นโอกาสของแบรนด์นะคะที่จะสร้างแล้วก็พัฒนานวัตกรรมของผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการ ที่จะสามารถช่วยบรรเทาผลกระทบจากปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของผู้บริโภค อย่างเช่น การเน้นการผลิตสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเหลือชุมชน การสนับสนุนสังคม เพื่อจูงใจผู้บริโภคให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคให้ดีขึ้น ประเด็นสุดท้ายค่ะ วิกฤตการณ์จากสื่อดิจิทัล ถึงแม้ว่าการใช้ชีวิตในโลกดิจิทัลนะคะจะส่งผลประโยชน์มากมายในการดำเนินชีวิต ผู้บริโภคในปัจจุบันต่างเริ่มหันมาสนใจในเรื่องของผลกระทบด้านลบ จากการใช้สื่อดิจิทัลกันมากขึ้น ในยุคแห่งความไม่แน่นอนนะคะ เทคโนโลยีได้ก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาโซลูชันที่จะช่วยจรรโลงจิตใจแก่ผู้บริโภค เป็นที่รู้กันว่าเทคโนโลยีนะคะ ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราให้ดีขึ้น ถึงกระนั้นค่ะการพิจารณาบทบาทความสำคัญของเทคโนโลยีต่อความรู้สึกของผู้บริโภค ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ควรจะศึกษาไว้ค่ะ อีคอมเมิร์ซและการทำธุรกรรมผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของคนยุคปัจจุบัน ดังนั้นนะคะแบรนด์ต่างๆ ควรที่จะใช้ประโยชน์จากความสามารถของเทคโนโลยีในโลกดิจิทัล เพื่อมาวิเคราะห์ความต้องการของผู้บริโภค พร้อมเชื่อมต่อโลกออนไลน์และก็ออฟไลน์เข้าด้วยกัน เพื่อส่งมอบประสบการณ์ที่น่าเชื่อถือและก็ต่อเนื่องแก่ผู้บริโภคได้ จากนี้ไปค่ะไม่ใช่เรื่องของการมาของเทคโนโลยีกันแล้วนะคะ แต่จะเป็นการดำรงชีวิตต่อไปของคนในสังคม เพื่อความอยู่รอดจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ยังไม่จบค่ะ จึงทำให้ต้องมีการปรับตัวจนกลายเป็นวิถีชีวิต คงต้องดูว่าทางผู้บริโภค ผู้ประกอบการธุรกิจต่างๆ จะงัดกลยุทธ์อะไรออกมาบ้าง จากเทรนด์ทั้ง 7 นี้ เพื่อเข้าไปครองใจผู้บริโภคอีกครั้ง การตลาดแบบเดิมๆ คงใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วค่ะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วสำหรับ Good Sharing และปอมชริดาพรหมโยธีนะคะ มาติดตามกันได้ใหม่ใน episode หน้า วันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ